สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมาทดลองไอ้ ว่าเน็ตมือถือมันจะเล่น FiveM ได้หรือเปล่านะครับอันนี้ผมใช้เน็ตมือถือนะครับทุกคนเนี่ย เน็ตมือถือครับ ก็มาดูกันเลยครับนี่เอ่อเดี๋ยวผมไม่ตัดเลยแล้วกันเข้าเลย มาแล้ว ก็ จัดยังไง อันนี้ห้องรกๆหน่อยนะคุณ เดี๋ยวเรามาโหลดครับ นี่ก็ สิบเมกนะครับผมเน็ตสิบเมกที่ที่วิ่งทีละหนึ่งเมกะบิตนะครับทุกคน มันไม่รู้เป็นไรอ่ะเน็ตมันช้าอยู่ดีมันก็ช้ามันไม่เร็วเหมือนเดิมอ่ะเอ้ยเสียงพัดลมก็จะดังนะทุกคนโน้ตบุ๊กมันพัดลมดังอ่ะ ผมเล่นในโน้ตบุ๊กนะทุกคน โอเคเรามาโหลด ผมผมว่าผมต้องตัดแหละตัดตัดตอนเอ้ยไม่ตัดดีกว่าทุกคน รอรอรอมันจะต้องได้ตัด มาแล้ว นี่ผมเล่นประเทศนี้นะคนแปดริ้วซิตี้ไม่รู้อ่านนี้เปล่า อันนี้รอรออยู่ อืม เสียงพัดลมโคตรดังเลยอยู่ทรงเนี่ย งานนิดนึงเน็ตช้า เฮ้ยอันนี้มาทดลองเฉยๆนะ เกมอื่นก็เล่นได้นะครับผมผมไปลองมาแล้วเกมแบบ มันก็ปิงประมาณหนึ่งร้อยอ่ะของผมนะถ้าใครเน็ตดีๆหน่อยก็ ก็ดีไปนะ <laughs> บ้านผมติด ไวไฟ ไม่ได้ทุกคนก็เลยแบบว่าต้องใช้เน็ตมือถืออ่ะ ที่เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว เฮ้ยอาจจะเข้าได้แล้วนะ เออ ทำไมมันค้างไปเลยล่ะ เฮ้ยหน้านี้ขึ้นมาแล้ว มีหน้ามาแล้ว โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็ เข้ามาเรียบร้อยเดี๋ยวรอนี่ไงตัวละครโหลดแล้วทุกคน นี่เลยเล่นได้ปกตินะครับ ปิงก็ประมาณนี้ปิงหกสิบกว่า บางครั้งก็ร้อยนะครับถ้าเวลาแบบเปิด YouTube ไปด้วยอะไรเงี้ย เล่นได้ปกตินะครับเน็ตมือถือ โอเค ไอ้ทุกคนผมผมลืมไม่ดูไอ้ เดี๋ยวผม test speed เน็ตให้ดูเน็ตผมกากมาก นี่ก็ไม่ไม่อยากจะบอกเดี๋ยวไปไข้เลยเอา เนี่ยคุณดูดิไม่ถึงหนึ่งเมกอะเอ้ยขึ้นมาอยู่นะ นี่มันเป็นแพ็กเกจนี่สิบเมกนะทุกคนแต่ว่ามันขึ้นน้อยมากเลยอะเอ้ยนี่ไง ดูดิโคตรแบบ ได้เท่าไหร่เนาะ รอก่อนเด้อทุกคน พูดทุกคนกี่รอบแล้ววะเนี่ย นี่ครับเพื่อนๆ สูงสุดเก้า เก้าเมกะบิตเอง เฉลี่ยห้า ห้าเมกะบิต อันนี้ อันนี้ดาวน์โหลดนะ ดูอัปโหลด ไอ้ยมัน stream ได้นะทุกคน แต่ว่า แต่ว่ามันแบบจะ delay มากเลยเน็ตจะกากมาก stream ได้ด้วย stream แบบ โอ บี เอส อะไรเงี้ย stream ลง Facebook อะ ผมลองแล้วเมื่อวาน นี่อัปโหลด หนึ่งเมกกว่าๆนะ ดูดูค่า ping กัน ping น้อยที่สุด สี่สิบ นะครับ เฉลี่ย ห้าสิบหก โอเค ครับ ขอบคุณมากครับ